เมื่อเวลา 8:29 น.ของวันที่ 2 ตุลาคม 2567 ที่โรงเจไทยเอกตัวศาลเจ้าพ่อสำเร็จ อำเภอบ้านแพ้ว จังหวัดสมุทรสาคร ได้จัดพิธีเปิดงานเทศกาลถือศีลกินเจประจำปี 2567 โดยมีนายวรณัฐ หนูรอด รองผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาครเป็นประธาน พร้อมด้วยนายไพฑูรย์มหาชื่นใจ ปลัดจังหวัด นายพิรุณโรจน์นาคดนตรี ในอำเภอบ้านแพ้ว อีกทั้งนายทหารชั้นผู้ใหญ่และแขกผู้มีเกียรติอีกหลายท่านร่วมพิธีค่ะซึ่งหลังจากพิธีเปิดงานเสร็จสิ้น ผู้ที่มาถือศีลกินเจ ได้เข้ากราบสักการะองค์เจ้าพ่อสำเร็จ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตามจุดต่างๆ โดยจะมีเจ้าหน้าที่คอยอำนวยความสะดวกในทุกจุด ตั้งแต่ทางเข้าศาล ซึ่งผู้ที่ไม่ได้นุ่งขาวห่มขาวมาจะต้องผูกผ้าสีเหลืองที่ข้อมือ เป็นสัญลักษณ์ว่าบุคคลผู้นี้ได้นุ่งขาวห่มขาวแล้ว เป็นการแสดงความเคารพต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในศาลด้วย โดยผู้ที่มาทำบุญที่ศาลยังได้ร่วมกันทำบุญถวายข้าวสารโดยในทุกปีทางโรงเจไทยเอกตัวศาลเจ้าพ่อสำเร็จ ก็จะนำข้าวสารไปแจกให้กับผู้ยากไร้ คนยากจน คนชราตามพื้นที่ต่างๆ นอกจากนั้นยังสามารถนำชุดเสริมทรัพย์ถวายองค์เจ้าพ่อ เมื่อลาของไหว้แล้วก็จะนำไปใส่เรือเศรษฐี และเรือมหาโชค และด้านล่างก็ยังมีโรงบุญอาหารเจ ประกอบอาหารเจหลากหลายเมนูให้รับประทานอีกด้วยค่ะสำหรับช่วงเทศกาลกินเจศาลเจ้าพ่อสำเร็จจะเปิดตลอด 24 ชั่วโมง และในเวลา 19 นาฬิกาของทุกคืน จะทำพิธีเดินธูปตลอดเทศกาลกินเจ วันที่ 10 ตุลาคม เวลา 9 นาฬิกา จะมีพิธีไหว้บรรพบุรุษ และวันที่ 11 ตุลาคม เวลา 17 นาฬิกา ทำพิธีปล่อยปลา ซึ่งประชาชนสามารถร่วมบุญกับทางโรงเจไทยเอกตัวศาลเจ้าพ่อสำเร็จได้ทุกวัน ซึ่งจะเปิดตลอด 24 ชั่วโมง ระหว่างวันที่ 2 ถึง 12 ตุลาคม 2567 ค่ะ
วันนี้เป็นวันเปิดงานวันแรกนะครับ เป็นวันเชิญหุ่นโจ้เพื่อเป็นแสงสว่างให้กับใน 9 วันที่เรามากราบไหว้กันจะได้พบกับ สิ่งดีๆในชีวิตเราคือแสงสว่างในการถือศีลกินเจของเรา คนที่ไม่ได้ถือศีลกินเจก็สามารถเข้ามาในสถานที่ขององค์พ่อสำเร็จนี้ได้นะครับ ก็จะมีเขาจะมีผ้าเหลืองผูกแขนให้กับเราเพื่อเดินเข้ามาในสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ได้เข้าไปไหว้องค์พ่อสำเร็จและได้เจิมหน้าผากเหมือนปกตินะครับครับทั้ง 24 ชั่วโมงครับสามารถมาทานได้นะครับ อาหารเจก็มีหลายหลากหลายอย่างที่เราเลือกมีก๋วยเตี๋ยวมีอะไรสามารถมาทานได้นะครับ มาจากพระราม 2นะครับเข้ามาถึงโรงพยาบาลบ้านแพ้วก็จะมีทาง เข้ามาจากข้างโรงพยาบาลบ้านแพ้ววิ่งเข้ามาประมาณ 5 กิโลก็จะถึงศาลเจ้าพ่อสำเร็จแห่งนี้นะครับ ถ้ามาเพชรเกษมก็วิ่งเข้ามาดิ่งเข้ามาที่โรงพยาบาลบ้านแพ้วอย่างเดียวนะครับ มันจะเข้าซอยเดียวที่มาที่โรงศาลเจ้าพ่อสำเร็จแห่งนี้นะครับ